สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับชาวราศีกรกฎ ลัคนากรกฎทุกคนทุกท่านสู่ Tarot Therapy by Tey นะคะ ประจำเดือนกุมภาพันธ์ 2565 นะคะ เพื่อนๆชาวราศีกรกฎนะคะ หรือเพื่อนๆที่เกิดระหว่างวันที่ 21 มิถุนายนไปจนถึง 22 กรกฎาคมค่ะ การแบ่งราศีของช่องเรานะคะจะอ้างอิงตามแบบของตะวันตกนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าใครอยากจะรับชมนะคะ เป็นแบบลัคนาราศีไทยนะคะ ก็เอาที่เพื่อนๆสะดวกกันได้เลยนะคะ แต่มันเป็นเพียงพลังงานภาพรวมเท่านั้นนะคะ เพราะฉะนั้นรับชมกันด้วยการใช้วิจารณญาณกันด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่ Moonology ก่อนเลยนะคะ ของเพื่อนๆชาวราศีกรกฎนะคะ ในเดือนกุมภาพันธ์ไพ่ Moonology บอกว่า nothing is yet set in stone นะคะ ในเดือนนี้นะคะ มันอาจจะยังต้องมีการเปลี่ยนแปลงนะคะ อะไรอีกมากมายในชีวิตของคุณนะคะ เพราะฉะนั้น keyword ของคุณในเดือนนี้จะเป็นเรื่องของการที่ว่าปรับตัวนะคะ ทั้งในเรื่องของการใช้ชีวิตนะคะ ทัศนคตินะคะ อาจจะเป็นเรื่องโภชนาการอาหารการกินนะคะ เรื่องของการหาความสุขใส่ตัวเองนะคะ โดยเฉพาะเรื่องของความรักความสัมพันธ์ก็อาจจะเป็นไปได้ด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นเดือนนี้นะคะ อย่าพยายามยึดติดกับอะไรให้มากเกินไปนะคะ ความทุกข์ความสุขอะไรก็แล้วแต่ มันก็อาจจะคงอยู่ได้ไม่นานนะคะ ก็ขอให้มีสติละกันเนาะสำหรับเดือนนี้นะคะเรามาดูกันที่ไพ่ทาโร่บ้างดีกว่านะคะ ตัวตนของคุณนะคะในตอนนี้นะคะ Two of Pentacles นะคะ มี Eight of Swords นะคะ The Hangman แล้วก็ Two of Wands นะคะสำหรับตอนนี้บอกเลยว่าการเงินของคุณเนี่ยค่อนข้างที่จะต้องหมุนเงินกันรัวๆเลยทีเดียวนะคะ ถึงแม้ว่าจะมีเงินเข้ามานะคะ แต่ก็มีรายจ่ายออกไปนะคะ แล้วคุณก็มีความเครียดนะคะ มีเรื่องของไมเกรนนะคะ มีเรื่องของออฟฟิศซินโดรมสายตานะคะ เรื่องของความเครียดสะสมนะคะ โอ้โห เยอะนะคะ รุมเร้ามากๆเลยนะคะ แล้วคุณก็มีความรู้สึกเป็นกังวลเกี่ยวกับเรื่องของอนาคตความมั่นคงของชีวิตนะคะ ในตอนนี้นะคะ ถ้าใครที่มีความสัมพันธ์อยู่ในตอนนี้มีคนที่ คบหาดูใจนะคะเขาเนี่ยรู้สึกถึงความอึดอัดใจลึกๆอะไรบางอย่างนะคะในการที่คุณน่ะ กำลังหมกมุ่นกับสิ่งที่คุณเผชิญอยู่ในตอนนี้ไม่ว่าจะเรื่องของสุขภาพปัญหาชีวิตการเงินนะคะในตอนนี้นะตัวเขาเองก็รับรู้ได้รู้สึกได้แต่เขาก็ยินดีที่จะรับฟังนะคะเป็น partner เป็น life partner ของคุณเป็นเพื่อนคู่คิดของคุณนะคะไม่ว่าคุณจะประสบปัญหาอะไรอยู่ก็ตามเขายินดีที่จะ support ช่วยเหลือคุณนะคะ ประมาณนี้สำหรับคนที่เป็นคนโสดนะเตยคิดว่าตอนนี้คุณอาจจะกำลังคิดในเรื่องของการ ยกย้ายนะคะเปลี่ยนงานนะคะหรือทำอาชีพเสริมนะคะแต่หลักๆตอนนี้คือผ่านพ้นในเรื่องของปัญหาสุขภาพความเครียดอะไรของคุณเนี่ยไปให้ได้ก่อนน่าจะดีที่สุดนะคะตอนนี้อย่าเพิ่งรีบไปหา ปัญหาอะไรต่างๆเพื่อจะให้คุณเนี่ยเครียดเพิ่มขึ้นเลยดีกว่านะคะตอนนี้ขอให้คุณประคับประคองในเรื่องของสุขภาพกายใจไว้ให้ดีก่อนจะดีที่สุดนะคะสำหรับคนโสดเนาะสำหรับคนที่มีความรักความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะคะเตยมองว่า ในช่วงนี้เนี่ยก็มีเรื่องของการ on on off off กันอยู่สม่ำเสมอเลยทีเดียวนะคะความสัมพันธ์ยังคงไม่ชัดเจนสักเท่าไหร่เลยนะคะในช่วงนี้นะแล้วก็อาจจะไกลห่างกันด้วยระยะทางด้วยก็ได้อาจจะมีเรื่องของภาระหน้าที่เข้ามาเกี่ยวข้องแล้วก็ทำให้คุณกับเขาเนี่ยไกลห่างกันแล้วก็อาจจะมีในเรื่องของการพูดคุยสื่อสารกันที่น้อยลงนะคะไม่ค่อยเปิดใจคุยกันมากขึ้นในช่วงนี้เท่าไหร่นะคะสิ่งที่ผ่านมาเนี่ยนะคะเตยมีความรู้สึกว่าตัวคุณเนี่ย ได้เจอกับคนที่จะสามารถพัฒนากันไปในอนาคตได้แล้วนะคะโอ้เป็นช่วงเวลาที่ผ่านมานะคะ เป็นช่วงเวลาที่คุณเนี่ยมีโอกาสได้เรียนรู้ทำความรู้จักกับใครสักคนแล้วมันก็สามารถที่จะพัฒนากันไปได้แบบว่าเป็นเนื้อคู่อะไรกันต่างๆได้เลยนะคะเพียงแต่ว่ามันอาจจะไปเจอ choice ไปเจอทางเลือกไปเจอตัวเลือกอะไรบางอย่างเข้ามาอาจจะเป็นทางฝั่งคุณหรืออาจจะเป็นทางฝั่งเขาก็ได้นะคะคนคนนี้นะคะเขาอาจจะให้ความชัดเจนกับคุณไม่ได้เพราะว่าเขาอาจจะมีพันธะ หน้าที่เรื่องความสัมพันธ์อะไรบางอย่างนะคะเพราะฉะนั้น สิ่งที่ผ่านมาเนี่ยมันก็อาจจะเป็นแค่การทำความรู้จักเรียนรู้กันในเบื้องต้นเฉยๆนะคะใครบางคนในที่นี้ในความสัมพันธ์นี้อาจจะเป็นแค่ตัวเลือกทางเลือกก็ได้นะคะ ในตอนนี้ก็อย่างที่บอกเลยว่าตัวคุณเนี่ย ค่อนข้างที่จะมืดแปดด้านจริงๆ ถ้าเกิดว่าตัวคุณเนี่ยมีความสัมพันธ์ที่ซ้อนอยู่ ตัวคุณเองก็พยายามที่จะคิดหาทางออกนะคะ ว่าจะเลือกใครจะตัดสินใจอะไรยังไงดีนะคะ แต่ก็ยังคิดไม่ออกอยู่ดีนะคะ ในช่วงนี้ ในช่วงเดือนกุมภาพันธ์ค่ะสำหรับชาวราศีกรกฎนะคะ จะต้องมีการเปลี่ยนแปลงแล้วแหละนะคะ ในเรื่องของการงานเนี่ยมันจะต้องมีเรื่องของการปรับตัวมากขึ้นนะคะ อาจจะมีการโยกย้ายตำแหน่งหน้าที่เปลี่ยนงานนะคะ เปลี่ยนสาขานะคะ จากกรุงเทพไปต่างจังหวัด จากต่างจังหวัดเข้ามากรุงเทพอะไรแบบนี้นะคะ หรืออาจจะเป็นเรื่องของต่างประเทศไปเลยก็ได้นะ แต่การเปลี่ยนแปลงในจุดนี้นะคะ มันสามารถที่จะนำพามาเรื่องของการเงินที่ดีมากๆเลยนะคะ ความมั่นคงทางด้านการเงินนะคะ เรื่องของครอบครัวนะคะ เรื่องของความมั่นคง เงินในบัญชีเนี่ยจะมีอยู่เต็มเลยแหละในช่วงของกุมภาพันธ์นี้นะคะ อาจจะเป็นโชคด้วยก็ได้นะคะ แต่ดูลักษณะแล้วน่าจะมาจากการทำงานนะคะ เป็นโชคจากการที่คุณเนี่ยทำงานหนักนี่แหละ งานหนักตรงนี้เนี่ยมันตอบแทนคุณได้ดีแน่ๆ เป็นตัวเงินที่คุณน่าจะพอใจมากๆเลยแหละนะคะ แต่ตรงนี้นะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างมันจะเกิดขึ้นได้ก็ต่อเมื่อคุณมีทัศนคติที่ไม่ยึดติดกับอะไรใดๆทั้งนั้นนะคะ ปล่อยวางความทุกข์อะไรก็ตามที่มันฉุดรั้งทำให้คุณไม่มีความสุขอยู่ในขณะนี้ ให้คุณปล่อยมันไปซะนะคะ แล้วก็ยอมรับการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นนะคะ เมื่อไรก็ตามที่คุณสามารถที่จะปล่อยวางทุกสิ่งอย่างที่คุณแบกเอาไว้เนี่ยปล่อยนะคะ แล้วคุณเริ่มต้นใหม่กับชีวิตของคุณนะคะ หน้าที่การงานโปรเจกต์ใหม่อะไรก็ตามที่คุณจะต้องโฟกัสนะคะ หรือแม้กระทั่งความรักความสัมพันธ์ก็เถอะนะคะ มันจะเกิดสิ่งดีๆอย่างที่คุณต้องการนะคะ อย่างที่คุณคิดหวังแน่นอนนะคะสำหรับชาวราศีกรกฎนะ ความรักความสัมพันธ์ค่ะ สำหรับคนโสดนะคะ เตยคิดว่าจะยังคงโสดต่อไปนะคะสำหรับคนโสดชาวราศีกรกฎนะคะ แต่คุณจะมีเรื่องดีๆเกิดขึ้นในเรื่องของหน้าที่การงานแหละอย่างที่บอกไปนะคะ โอ้ยกรกฎนะคะ ถ้าคนโสดนะในเดือนนี้นะคะ ถ้ายังไม่มีเวลาที่จะ ไปออกเดทไปเจอใครก็ไม่เป็นไรหรอกนะคะ เพราะว่าดูแล้วงานของคุณเนี่ยก็ค่อนข้างเยอะทีเดียวนะคะ แล้วคุณก็อาจจะยังต้องการที่จะหมกมุ่นอยู่กับสิ่งที่คุณโฟกัสนั่นแหละนะ เพราะฉะนั้นน่ะเดือนกุมภาพันธ์ก็อาจจะเป็นโอกาสอันดีที่คุณจะได้สร้างฐานะ สร้างเม็ดเงินอันมหาศาลเลยนะ10เหรียญนะคะเดือนนี้จะเป็นเดือนที่คุณได้ทำเงินเลยแหละนะคะสำหรับคนที่มีความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะคะ ดูแล้วก็ยังคง on on off off ไปไปกลับกลับวนวนเวียนเวียนกันอยู่ นะคะ จนกว่าคุณจะรู้สึกว่าคุณจะต้องเทและปล่อยวางและกับความสัมพันธ์นี้แล้วคุณไปเริ่มต้นใหม่โฟกัสกับตัวเองนะคะ ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยยังไม่เห็นบทสรุปนะคะ ในความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนว่าตัวคุณน่ะจะตัดเขาออกไปได้ไหม แต่คุณจะโฟกัสตัวเองมากขึ้นนะคะสำหรับคนที่มีคู่นะคะ จะต้องมีเรื่องของการเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมอะไรบางอย่างนะคะ เรื่องของการปรับตัวเจอกันคนละครึ่งทางนะคะ เพื่อที่จะต่อยอดความสัมพันธ์ให้มันมีความมั่นคงต่อกันมากขึ้นนะคะ อาจจะมีเรื่องของการเปลี่ยนแปลงนะคะ ได้เดินทางไกลร่วมกันนะคะ ได้ทำกิจกรรมใหม่ๆร่วมกันนะคะ หรืออาจจะได้ไปพบไปเจอญาติผู้ใหญ่นะคะ ฝั่งเขาฝั่งเราอะไรแบบนี้นะคะ ก็ยังคงเป็นเรื่องของการที่ว่าคุณจะยังต้องใช้เวลาในการพัฒนาความสัมพันธ์กันนั่นแหละนะคะ ถึงแม้ว่าความสัมพันธ์นี้ จะมีบางสิ่งบางอย่าง ที่ทำให้คุณทั้งคู่รู้สึกหนักอกหนักใจนะคะ ยังมีภาระหน้าที่อะไรบางอย่างที่จะต้องร่วมกันฝ่าฟันนะคะ แต่คุณทั้งคู่จะสามารถฝ่าฟันกันไปได้นะคะ เพราะว่าเตยมองว่าถ้า เปิดอกคุยกันดีๆเนี่ยเจอกันตรงกลางเนี่ยความสัมพันธ์เนี้ยพัฒนาไปได้แน่นอน และมีความมั่นคงต่อกันด้วยนะคะ ในเดือนนี้เนี่ยน่าจะได้พูดคุยอะไรกัน หรือว่าได้ทำกิจกรรมอะไรบางอย่างร่วมกัน อาจจะเป็นงานเสริมอาชีพเสริมที่ทำร่วมกันก็ได้นะคะ ก็ถือเป็น step ที่ดีของความสัมพันธ์เลยทีเดียวนะคะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันที่ Romance Angel นะคะสำหรับราศีกรกฎนะคะ Romantic Feeling ค่ะ Your feeling are real and worth exploring นะคะ ความรู้สึกที่คุณมีอยู่ passion ต่างๆ ที่คุณทั้งคู่มีร่วมกันเนี่ยนะคะ มันเป็นสิ่งที่จริงนะคะ มันเป็นสิ่งที่แบบไม่ fake นะจ๊ะ ความสัมพันธ์นี้นะคะ ความรู้สึกนี้นะคะ เพราะฉะนั้นเปิดใจยอมรับความรู้สึกนี้ซะเถอะนะคะ แล้วก็ enjoy moment แค่นั้นเองนะคะอ๋อแล้วมันก็เป็นช่วงของเดือนแห่งความรักด้วยนะคะ ก็เป็นช่วงเวลาที่ดีมากๆเลยนะคะ ที่คุณและเขาจะได้เปิดใจแล้วก็ศึกษาเรียนรู้กันอย่างเต็มที่นะคะ อย่าลืมที่จะใช้เวลาดีๆ ร่วมกันในเดือนของความรักในครั้งนี้นะคะอ่ะเรามาดูกันต่อที่ Talking to Heaven นะคะ เป็นไพ่ Oracle สำรับใหม่นะคะ Talking to Heaven ค่ะ เพิ่งสั่งมาเลยนะคะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันว่า Talking to Heaven นะคะ Heaven จะบอกคุณว่าอะไรนะคะ หรือ คนที่คุณกำลังสานสัมพันธ์อยู่นะคะ soulmate ของคุณใด ๆ ก็ตามนะคะ เขาอยากจะบอกอะไรกับคุณนะคะ เขาอยากจะบอกคุณว่า I am standing right next to you ค่ะ อย่างที่เตยบอกเลยนะคะ ว่าคนคนนี้เขาพร้อมที่จะ support คุณอยู่แล้วนะคะ ไม่ว่าตอนนี้คุณจะเผชิญปัญหาอะไรใด ๆ ก็ตาม ถึงแม้ว่าเขาจะอยู่ไกลนะคะ อาจจะมีเรื่องของอะไรใด ๆ ก็ตามนะคะ ที่มันทำให้ไกลกันอยู่ขนาดนี้ แต่ใจของคุณและเขายังไงก็ support กันนะคะ ไม่ได้ไกลกันไปไหน เพราะฉะนั้นพยายามที่จะ สื่อสารกันให้มากที่สุดเพื่อที่จะได้ต่างคนต่างรู้แหละนะว่าเป็น ว่าคุณทั้งคู่เนี่ยยังคงเป็นแรงใจเป็นพลังใจให้กันอยู่นะคะ เรามาดู ในส่วนของ Angel Answer กันบ้างนะคะ คำตอบนะคะที่เป็นทุกๆคำถามเลยนะคะสำหรับชาวราศีกรกฎนะคะในช่วงของเดือนกุมภาพันธ์นะคะ Angel Answer อยากจะบอกคุณว่าอะไร Yes นะคะ ไพ่อยากจะบอกคุณว่าใช่ค่ะนะคะ คุณไม่ต้องกังวลใจอะไรใดๆไปเลยนะคะ ขอให้คุณ enjoy นะคะกับโมเมนต์ที่มีอยู่ตรงหน้าดีกว่า ความสุขที่มีอยู่ตรงหน้าของคุณนะคะ ถ้าคุณโสดก็อาจจะ มีเรื่องของการรักการดูแลตัวเองอยู่กับญาติพี่น้องอยู่กับเพื่อนฝูงนะคะ สนุกกับการทำงาน enjoy กับครอบครัวนะคะ การเงินคุณก็จะดีนะคะ การงานคุณก็จะปังนะคะสำหรับคนที่มีความรักความสัมพันธ์อะไรอยู่ในช่วงนี้พยายาม enjoy ค่ะนะคะ ชีวิตมีอยู่แค่นี้นะคะอยู่กับปัจจุบันให้มากที่สุดแล้วก็หาความสุขจากมันแค่นั้นเองนะคะ สั้นๆง่ายๆเลยนะคะ กรกฎคุณก็จะมีความสุขนะคะ ในเดือนกุมภาพันธ์เดือนแห่งความรักแล้วก็ตรุษจีนด้วยนะคะอ่ะก่อนที่จะจากกันไปนะคะเตยขอ อวยพรนะคะในช่วงของตรุษจีนแล้วก็วาเลนไทน์นะคะ ที่จะถึงนี้นะคะ ขอให้เพื่อนๆชาวราศีกรกฎทุกคนทุกท่าน มีความสุขสมหวังทั้งในเรื่องการเงินการงานนะคะ แล้วก็ความรักคิดหวังสิ่งใดนะคะ ปรารถนาสิ่งใด ลงมือทำสิ่งใดอยู่ ก็ขอให้ประสบความสำเร็จ มีโชคทางด้านการเงินการงานและความรักนะคะ ใครที่โสดก็ขอให้ได้พบเจอกับคนที่ใช่ในเร็ววันนะคะ ใครที่กำลังพัฒนาความสัมพันธ์อยู่ก็ขอให้มี step ต่อไปที่มั่นคงชัดเจนต่อกันมากขึ้นนะคะ ฝากกดไลค์กด subscribe นะคะ แล้วก็คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้กับเตยด้วยนะคะ ฝากกดติดตามนะคะ Facebook YouTube นะคะ TikTok แล้วก็ amarintv.com ด้วยนะคะ เอาไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ ชาวราศีกรกฎนะ ขอบคุณทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชมกันในวันนี้ค่ะ ไว้เจอกันใหม่ค่ะ ขอบคุณนะ สวัสดีค่ะ